นี่คือเรียลลิตี้เกมที่มีผู้เข้าแข่งขันมากที่สุด บนพื้นที่การแข่งขันที่ใหญ่ที่สุด เพื่อค้นหาชุมชนชาวนาต้นแบบที่ดีที่สุด Farm Channel ร่วมกับกรมการข้าว และโตโยต้าเสนอ รายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของการค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบครั้งแรกของประเทศไทยกับรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่สองครับ คุณผู้ชมครับ เราได้ชมภาพบรรยากาศและทำความรู้จักกับผู้เข้าแข่งขันไปถึง สี่ ทีมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกเพียงแค่หนึ่งทีมเท่านั้น นั่นคือทีมตัวแทนจากภาคใต้ วันนี้เราจะลงใต้กันไปที่ศูนย์ข้าวชุมชน ตำบลชะเมา อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช ไปติดตามดูกันครับ ว่าพวกเขาได้เตรียมความพร้อมในการแข่งขันครั้งนี้ไปถึงไหนกันแล้ว อย่ารอช้าไปทำความรู้จักกับพวกเขากันเลยครับ
วันนี้จะพาไปตะลุยพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันนะครับ ในพื้นที่ศูนย์ข้าวชุมชนตำบลชะเมาอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช จะพาไปดูความพร้อมของทีมกันสักหน่อย ว่าเตรียมพร้อมกันไปถึงไหนแล้วแหม ทีมงานมาถึงก็เห็นสมาชิกของทีมนั่งรออะไรบางอย่างอยู่นั่นเนี่ย
วันนี้ที่เรียกประชุมสมาชิกเพื่อกระจาย การแบ่งหานของศูนย์ข้าวที่ว่าเราได้ทำการประกวดเวทีหนึ่งมาที่ผ่านมาแล้วค่ะมีหลายอย่างช่วงนี้จะเห็นว่าคือหนึ่ง การเตรียมตัวที่ว่าอีดูดน้ำข้าวหน้ามั่ง เพราะว่าเกิดไฟแรงสองกา สมาชิกส่วนใหญ่มีห่าน ห่านบวชในหมู่บ้านและกาห่านชอบเขียนว่าเอ่อ ท่านรองประธานกา ปีของภรรยาของแกเสียค่ะ เดี๋ยวมันมีสมาชิก สามสิบคนแต่เข้ารวมโครงการที่ว่าประกวดศูนย์ข้าวชุมชนเพียงยี่สิบห้าคนค่ะส่วนใหญ่คือครบแต่ว่าบางครั้งก็มีภารกิจ แต่ว่าที่ภารกิจที่สำคัญก็คืออย่างนั้นก็บางคนก็ลาค่ะ ทำมาหลายครั้งแล้วคือหลังซึ่งนี่จากว่าหลังจากเวทีเลยกาเราก็ได้ประชุมกันหนึ่งครั้งแล้วค่ะ ต้องต้องแก้ไขเลยเพราะว่าบางคน ก็ ซึ่งจึงว่าเมื่อว่าเราเชื่อมโยง สร้างเครือข่ายไหมที่ว่าเพิ่มสมาชิกห้าสิบคนนั้นเมื่อก่อนจะไม่รู้ว่าเออเขาอีเยียกมาเข้ารวมกลุ่ม ทุกๆครั้งที่เราประชุมหรือว่าเหยียกมาวันใดวันหนึ่งวันที่เรากำหนดให้สมาชิก เพิ่มหรือไม่นั่นในตรงนี้หลักเกณฑ์อย่างนี้เราก็ไม่ชัดเจนกันค่ะ คือแบ่งหน้าที่กันโซนโซนกว้าง ตะวันตก ก็คือฐานประธาน กว้าง คลองกว้างโน้นก็คือเลขา ก็ส่วนนี้ก็คือแบ่งเป็นโซนไง สามสี่โซนเดียวก็เช่นว่ามันย่อมมันหวังข้างบาลงเชิญก็คืออาลงเชิญภาษานานค่ะมันของไม่ก็คือแบ่งอีกคนนึงก็คือให้ นายสุชาติคือคณะกรรมการตรงนี้แบ่งโซนกันโทษค่ะ
แต่ดูสีหน้าของสมาชิกทีมแต่ละคนยังงงๆกันอยู่เลยนะครับเนี่ยไม่รู้ว่าการแข่งขันเกมเกษตรกรในครั้งนี้สมาชิกจะรู้มากน้อยกันขนาดไหนนะครับเนี่ยเดี๋ยวลองไปสอบถามสมาชิกของทีมกันดูนะครับว่าเขามาทำอะไร
แล้ววันนี้มาประชุมเรื่องอะไรกันคะ
เรื่องประกวดกลุ่มข้าวศูนย์ข้าวชุมชนอ่าวตะเคียน
นะแล้วแล้วของพี่นี่ได้เข้าร่วมโครงการกี่ไร่อะคะ
แปดไร่
แปดไร่ แล้วที่บ้านมีกี่ไร่อะ ที่บ้าน
ประชุม
มาทุกครั้งเลยเหรอ
มาทุกครั้ง
อืมเคยส่งตัวแทนมาไหม
ถ้าจำเป็นจริงๆก็ส่งตัวแทนมาบ้าง
ใครอะ
ไอ้น้องสะใภ้
อ๋อแล้วเวลาส่งตัวแทนมานี่เขาไปถ่ายทอดต่อไหมว่าประชุมเรื่องอะไร
ไปบอก ไปบอกว่าชุมเรื่องนั้นเรื่องนี้
แล้วหลังจากประชุมเสร็จแล้วจะไปทำอะไรต่อนี่
<laughs>
จากน้ำดึงน้ำที่
จากน้ำจากน้ำ
จากน้
จากน้ำข้าวนา
รู้มาประชุมกลุ่มข้าวประกวด
ำชื่อรายการอะไรรู้ยัง
ยัง ลืมจำไม่ได้ ได้ความในชีแนลอะไร เอออะไรความ กับอะไรความเมอร์ เยียกยากอยู่ ความเมอร์ดิชแนลเออไม่ใช่อีกแล้วแหละผิดทั้งหมดแหละเกมเกษตรกร ความเมอร์ดิชแนลถูกไหม
ดูฟัง Farm Channel
ความชแนล แยกยากจังเลย ไปงานบวชมาเมื่อกี้แล้วก็ อันนี้เลย
ทำเป็นนาแบบไหนอะคะ
นาหวานน้ำตุ่ม
อย่างเดียว
อย่างเดียว
อ๋อแล้วน้ำมีเหรอ
มี มีบ้างไม่มีบ้างมันก็ตามธรรมชาติ
แล้วคิดว่าการแข่งขันในครั้งนี้ทีมนครศรีธรรมราชจะสู้จังหวัดอื่นได้ไหมคะ
ก็หวังว่าจะได้แต่ว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ทำใจไว้บ้าง เผื่อ ใช่ไหม
แล้วหลังจากประชุมเสร็จแล้วเนี่ยป้าจะไปทำอะไรต่อ
ไม่ได้ทำอะไรไปหุงข้าวกิน
เออเออเออสงสัยว่าสมาชิกทีมนครศรีธรรมราชคงยังจะพึ่งตื่นอ๋ออ๋อหรือไม่ก็กำลังสับสนกับตัวเองกันอยู่ ถึงงงงชักจะสงสัยซะแล้วสิ จะไหวหรือเปล่าเนี่ย The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
กลับเข้ามาสู่ช่วงเวลาของการค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบ ครั้งแรกของประเทศไทย กับรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่สอง คุณผู้ชมครับ ทีมจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนั้นเป็นอีกหนึ่งทีมน้องใหม่เช่นกันนะครับ ซึ่งพวกเขามีความโดดเด่นในเรื่องของการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว อีกทั้งยังมีโรงสีข้าวเป็นของตัวเองอีกด้วย ซึ่งตรงนี้ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งชุมชนเข้มแข็งครับ
ในส่วนนี้ก็คือผ่านไปสามเป็นสมาชิกนะในภารกิจที่หนึ่งที่ว่าให้ห้าสมาชิกเข้ารวมโครงการ เครือข่ายจำนวนห้าสิบ ฐานนั้นไม่ทราบว่าสมาชิกที่ว่า มีใน ในรายงานการประชุมครั้งที่แล้วกาไล่ไล่คนที่ว่ารับผิดชอบไปแต่ละหมู่ไม่ทราบว่าแต่ละคนนั้นได้ไปห้ามา รับผิดชอบที่แต่ละหมู่รับผิดชอบมันได้มั่งแล้วไหม
ซึ่งก็ได้มาคนหนึ่งครับ ของผมในสมาชิกรับผิดชอบห้าคนอยู่ครับใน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 รายงานการประชุม
การเกิดการประชุมห้าคน
ห้าคนครับผมผมรับได้แต่ต้องคนเลยครับตอนนี้แต่ว่าจะรับเครือข่ายมาอีกที่นึงครับแต่ว่าตอนนี้ก็ประสานงานกันอยู่
รับหมู่ที่สองห้าคน
ครับ
ฐานสมาชิก ที่เขาว่า เขากาจะให้เก้าคนให้มาเก้าคนแต่ตอนนี้ตอนนี้ คือกำลังรวบรวมเอกสารเพื่อจะได้เตรียมพร้อมเพื่อจะว่ามาครั้งต่อไปคือให้ มาพร้อมๆกัน เพราะว่าวันนี้มันติดภารกิจกันเยอะ
กับเอกสารนั้น กาถ้าถ้ามองแล้วคิดว่าคงจะได้ห้าสิบคนเพราะว่าแต่ว่าในการรวมที่ว่าอีดึงเข้ามารวมมันเราไม่ทราบว่าจะอีดึงเข้ามาทุกๆครั้งหรือทุกๆวันในตอนนี้แต่ถ้าว่าต่อไปข้างหน้าจะว่าทาง เกมก็ว่าให้ดึงมาทุกๆครั้งนั้นการต่อไปข้างหน้าคือเราสามารถที่จะ รายการที่ว่าห้า สมาชิกเข้ารวมโครงการจำนวนห้าสิบ คนนี้ในการให้คะแนนก็คือสิบคะแนนวัตถุประสงค์เพื่อห้าสมาชิก เรียนรู้เรื่องการทำนา
แหม ดูจากสีหน้าเกษตรกรแต่ละคนแล้วน่าจะเริ่มเข้าใจบ้างแล้วแน่ๆเลยนะครับเนี่ย
แบบ ต้นทุนเรื่องการและรวมมือการผลิต และพันธุ์ข้าวและ
ที่เรียกมาประชุมวันนี้
นวัตกรรมต่างๆ
มีเรื่องอะไรจะแถลงไขให้ทราบกันบ้างแต่เท่าที่จับใจความได้ทีมนครศรีธรรมราชกำลังจะวางแผนแบ่งงานให้สมาชิกแต่ละคนไปรับผิดชอบกันแน่ๆเลย
ที่มีประโยชน์ต่อชาวนาต้อง รวบรวมกลุ่มสมาชิกเพื่อกระจาย เมล็ดพันธุ์ข้าวของศูนย์ข้าวชุมชน สู่ชุมชนต่อไป เป้าหมาย
เราลองไปสอบถามกันดูดีกว่าว่าวันนี้ได้มารับรู้ในการวางแผนด้านใดบ้าง
ทางกลุ่มให้หาสมาชิก เข้าร่วมกับไฟชแนลเพื่อ ให้กลุ่มของเราส่งเข้าประกวด การแข่งขัน เกษตรกรไทย นะครับในนามของจังหวัดนครศรีธรรมราชคือภาคใต้ของเรา กับวัตถุประสงค์ก็ ให้สมาชิก ในกลุ่มได้มีการส่วนร่วมกับกิจกรรม ของกลุ่มและก็เพื่อเข้าแข่งขันในการแข่งขันกับภาคอื่นๆต่อไปครับ ความพร้อมของสมาชิกก็ผมว่าในความคิดผมนะครับผมว่า ทุกคนพร้อมครับและ ตั้งใจที่จะสู้กับภาคอื่นๆ
มาประชุมศูนย์ข้าวชุมชนส่งประกวด ระดับประเทศ ให้ทำ นา ข้าวหวานน้ำต้ม สู้ได้ค่ะ เพราะ ใจต้องสู้ช่องเข้มแข็ง แปดไร่ค่ะ ยังไม่พร้อมเท่าไหร่แต่ว่าพยายามจะให้พร้อม อยากได้ชัยชนะ ไฟแรงขนทิ้งช่วงไม่ตก หวานแล้วก็ไม่ได้ขังน้ำ ถึงว่าคนน้อยน้อยเท่าไหร่ก็สู้ สู้ไม่ถอย
ก็มีหน้าที่ทำ ศูนย์ข้าวชุมชนประกวดแปดแปดไร่ค่ะ ทำนา เป็นทำนา หวานนาตม ก็มีภัยแล้งมีน้ำท่วม ที่นาก็มันไกลน้ำไป ก็มีมีอุปสรรคเยอะตอนนี้ คิดว่าน่าจะสู้ได้ค่ะ <laughs> เพราะในกลุ่มมันมีความสามัคคีและมีความแข็งแรงค่ะ <laughs> ศูนย์เก้าชุมชนตำบลจะเมาสู้เอ้
กลุ่มข้าวอยู่กลุ่มข้าวชุมชน บนตำบลจะเมาครับ ประชุมละยางวันนี้ ตั้งแต่ทำก็ไม่ไม่ได้ขัดแย้งอะไรกันนะ คือว่าเห็นด้วยกันทุกๆคน เพราะว่า ประชุมกันแล้ว
ก็แบ่งงานกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีมนครศรีธรรมราชนี้สมาชิกทุกคนในทีมมีส่วนร่วมในการแข่งขันในครั้งนี้กันทุกคนแต่ต้องคอยลุ้นกันต่อไปนะครับว่า สำหรับการประชุมวางแผนงานนี้จะเกิดประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใดต้องคอยติดตามผลกันต่อไปนะครับ The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง หลักเกณฑ์การให้คะแนนคะแนนจากการปลูกข้าว สี่สิบ คะแนน คะแนนจากภารกิจ ห้าสิบ คะแนน คะแนนโหวตจากผู้ชมทางบ้าน สิบ คะแนน รวมคะแนนทั้งสิ้น หนึ่งร้อย คะแนน สำหรับทีมชนะเลิศจะได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เงินสด หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท พร้อมอุปกรณ์การเกษตรมูลค่า เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ทีมรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจะได้รับโล่รางวัลจากกรมการข้าว เงินสด ห้าหมื่น บาท พร้อมอุปกรณ์การเกษตรมูลค่า ห้าหมื่น บาท และทีมรองชนะเลิศอันดับสองได้รับโล่รางวัลจากกรมการข้าว เงินสด สองหมื่นห้าพัน บาท พร้อมอุปกรณ์การเกษตรมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท ทีมใดคือสุดยอดศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวชุมชนต้นแบบ ร่วมลุ้นและติดตามใน The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
กลับเข้ามาสู่การค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบครั้งแรกของประเทศไทย กับรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่สองกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี้นะครับเราจะไปติดตามดูวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้เข้าแข่งขันจากศูนย์ข้าวชุมชนตำบลชะเมาอำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราชกันบ้างครับ ไปดูกันว่าหลังจากที่พวกเขาเสร็จจากการทำนาในแต่ละวันแล้ว พวกเขาทำกิจกรรมอะไร ส่วนพวกเขาจะทำอะไรที่ไหนอย่างไร ไปติดตามชมกันเลยครับ
การประชุมวางแผนงานในครั้งนี้ของศูนย์ข้าวชุมชนตำบลชะเมา นอกจากจะเป็นเกษตรกรแล้ว ยังมีเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานลงมาพื้นที่ เพื่อเข้าร่วมประชุมวางแผนในครั้งนี้ เพื่อหาจุดแข็งจุดด้อยของทีมร่วมกัน
ในฐานะที่ว่าแกเข้ารวมประชุมให้กับเราทุกๆครั้งกาวันนี้กาก็เชิญที่ว่ามีอะไรที่จะพูดนะให้กำลังใจให้ขวัญกำลังใจกับ ศูนย์ข้าวเราเพื่อ ลงแข่งขันเพื่อจะให้ชนะกับ ศูนย์ข้าวชุมชนกลุ่มอื่นนะก็เชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายภักดีไฟขาวครับเป็น สมาชิกเทศบาลตำบลชะเมา ก็อยู่ในเครือข่ายของกลุ่มข้าวชุมชน ตำบลชะเมา ก็ผมก็ได้เข้าร่วม กับกิจกรรมการประชุมทุกครั้ง ตอนที่ Farm Channel เข้ามาทำข่าวผมก็ได้มาร่วมประชุมทุกครั้งมาอยู่ทุกครั้งครับ และทางสมาชิกหรือทางเทศบาลก็ ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่และสนับสนุนกลุ่ม เพื่อให้กลุ่มดำเนินการไป ได้ดี และเมื่อมีการแข่งขัน กลุ่มข้าวชุมชนทั้งห้าภาค ของเราก็คาดว่าโอกาสน่าจะได้รับรางวัล ติดหนึ่งในห้า กลุ่มเรามีสมาชิกน้อยครับ แต่ว่าสมาชิกทุกคนก็ร่วมมือกันดี ฝ่าฟันอุปสรรคมาเยอะแยะ ภัยแล้งมั่ง หน้าฝน น้ำท่วมมั่งแต่ว่าสามารถ ยืนหยัดอยู่ได้ และเป็นกลุ่มที่ ถือว่ามีความมั่นคงแข็งแรงและต่อไปนี้ก็จะ มีสมาชิกเพิ่มจะขยายกลุ่มอีก ผมคาดว่าจะ การร่วมมือตรงนี้ทางเทศบาลและ ทางกลุ่มตรงนี้จะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่ง ครับผม สมาชิกทุกคน สู้ไม่สู้ครับ สู้
แหม ทีมนครศรีธรรมราชนี่ไม่ธรรมดานะครับ ถึงแม้สมาชิกจะมาร่วมประชุมบางตาไปสักหน่อย แต่ใช่ว่าจะสู้ไม่ไหวนะครับ เพราะที่นี่ได้รับการยกย่องให้เป็นศูนย์ข้าวชุมชนเข้มแข็ง พี่น้องเกษตรกรที่นี่ร่วมมือร่วมแรงกันต่อตั้งกันขึ้นมาด้วยความตั้งใจจริง ไปฟังความคิดเห็นของเจ้าหน้าที่และนักการเมืองท้องถิ่น ว่ามีความมั่นใจกับทีมศูนย์ข้าวชุมชนตำบลชะเมานี้อย่างไรบ้าง
ครับก็ก็ดีครับก็ดีสำหรับเป็น คือเป็นเกียรติของหมู่บ้านนะครับอ่า แล้วก็ทางเทศบาลก็ให้ความสนับสนุนตลอดมา ก็ร่วมเวลาประมาณสองสองปี ที่เขาทำกัน ก็ทำกันหลายเรื่องเรื่องเรื่องข้าว แปรรูปข้าวผลิตข้าวแบบข้าวแพ็คกล่อง เนี่ยข้าวขาวหรือข้าว หอมนิลข้าวอะไรเนี้ยก็ประกวดก็ระดับภาคก็ได้ที่หนึ่ง ครับ ทางเทศบาลก็สนับสนุนตลอดครับ ถ้าคิดว่าสู้ได้ก็สู้ได้ครับแต่ว่าความพยายามมันเยอะอุปสรรคก็เยอะ อ่าหนึ่งระบบชลประทานก็ไม่ไม่ค่อยมีครับก็ช่วยเหลือกันเอง ครับ แหล่งน้ำสำคัญ ถ้ามีแหล่งน้ำเหมือนภาคอีสานหรือภาคภาคอื่นนะนะมันคงจะดีกว่านี้ แต่ว่าความพยายามของกลุ่มก็ สู้เขาได้ครับจุดแข็งก็คือความร่วมมือครับความร่วมมือก็ร่วมมือกันดีคนในกลุ่ม แล้วก็ทาง หน่วยงานราชการเขาก็มามาดู เรื่องเกี่ยวกับ ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยชีวภาพเรื่องน้ำครับ เรื่องน้ำปัญหาที่หนึ่ง เพราะว่าทำนาถ้าว่าไม่มีน้ำมาช่วยตรงนี้มันก็ไม่ได้ผลแต่ว่าตอนนี้ก็คือช่วยกัน ทำนาก็ตอนน้ำสองสามเครื่องกว่าจะถึงแปลงอะนะครับ ลำบากมากแต่ว่าฝ่าฟันอุปสรรคมาได้ ผมคิดว่ามีโอกาสครับ <laughs> แพ้ชนะไม่เป็นไรถ้าได้ร่วมแข่งขันก็แค่นี้ก็ดีแล้วครับคือกำลังใจจากคนในกลุ่มและชาวบ้านและหมู่บ้านใกล้เคียง ครับตอนนี้ก็กำลังจะขยาย สมาชิกกลุ่ม ให้เพิ่มขึ้นเยอะๆเอาศูนย์ข้าวชุมชนตำบลชะเมาขอให้สู้ๆและประสบความสำเร็จในที่สุดให้ได้นะครับ
ไม่ธรรมดาจริงๆทีมนครศรีธรรมราชนี้ได้ฟังอย่างนี้แล้วคงทำให้ทีมอื่นๆร้อนๆหนาวๆกันขึ้นมาบ้างล่ะครับมีหลายทีมบอกว่าทีมนครศรีธรรมราชคือม้านอกสายตาต้องคอยติดตามชมทีมนี้กันต่อไปว่าจะมีกลเม็ดเคล็ดลับอะไรที่จะพิชิตชัยชนะในครั้งนี้ โดยคะแนนในส่วนของการปลูกข้าวและภารกิจจะพิจารณาจากห้าหัวข้อคือ หนึ่ง ความคิดริเริ่มในการสร้างสรรค์กิจกรรมต่างๆให้ประสบความสำเร็จ สอง การมีส่วนร่วมของสมาชิกและชุมชนความร่วมมือความสมานสามัคคีในทุกภาคส่วนภายในท้องถิ่น สาม ความสามารถในการบริหารจัดการไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปลูกเก็บเกี่ยวการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการกระจายเมล็ดพันธุ์ สี่ ความมั่นคงและฐานะทางเศรษฐกิจ โดยดูองค์รวมด้านการจัดการกองทุนหมุนเวียนและสถานที่ตั้งที่เหมาะสม ห้า การทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์เพื่อชุมชนท้องถิ่นของตน อย่าลืมร่วมติดตามและเป็นกำลังใจให้กับ ห้า ทีมในการแข่งขัน The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง
ได้เห็นแบบนี้แล้วนะครับ คงจะต้องบอกว่าทีมจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่มีความโดดเด่นไม่แพ้ทีมอื่นๆจริงๆครับ แต่ว่าใครจะได้เป็นแชมป์ในการแข่งขันครั้งนี้ต้องติดตามกันในรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่สอง ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางสถานี Farm Channel เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาและติดตามได้ในรายการคนไทยหัวใจเกษตรทาง Modern Nine ที วี เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาที อย่าลืมนะครับ กลับมาติดตามกันว่าใครจะได้เป็นสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ทางกลุ่มให้หาสมาชิก เข้าร่วมกับ Farm Channel เพื่อ ให้กลุ่มของเราส่งเข้าประกวด การแข่งขัน เกษตรกรไทย นะครับในนามของจังหวัดนครศรีธรรมราชคือภาคใต้ของเรา กับวัตถุประสงค์ก็ให้สมาชิก ในกลุ่มได้มีการส่วนร่วมกับกิจกรรม ของกลุ่มและก็เพื่อเข้าแข่งขัน ในการแข่งขันกับภาคอื่นๆต่อไปครับ